ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงจ้องจําไว้ให้ถึงให้ถึงที่สุดแลยจําไว้ทุกวันลืมตาขึ้นมาเช้ามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเสื่องหมยถ้าเราตายเร็วก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิ มีนรกและเปรตเป็นต้นถ้าก่อนจะตายถ้าเราทำความดีนั่นก็เรื่องที่เราจะฟังต่อไปข้างหน้าในด้านวิมานลวัตถุจะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บริสุทธิ์มีความสุขถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วก็เป็นเทวดา เมื่อนางเปรตทั้งสองนั้นท่านจงตั้งใจไว้ว่าลโลกเป็นทุกข์กายเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์ความพัดพาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากตัณหาคือความทยานอยาก ถ้าเราทำลายตามตัญหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกข์ตัญหาจุดไหนที่เราจะมองกันขึ้นหนึ่งจุดหลงไหลฝ่ฝันเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนื่อในกามารมณอยากได้ในสิ่งนี้รีกว่าตัญหาเป็นทุกข์มีความโลภความอยากได้อยากำร่ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตน ถ้าเป็นคนธรรมาดาก็เรียกว่าโลกอยากจะยืดอแย่งทรัพย์สินงขาบองคนอื่นถ้าเป็นพระโยคาวาจรก็ชื่อว่ามีจิตติดจะมีจิตติดอยู่ในลาบแม้จะหามันได้โดยชอบทรแม่จิตจิตมันติดอยู่ในลาบนั้นๆก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้เป็นคนที่สิ้นความดีหาความดีไม่ได้ แล้วก็ความอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากเปียบบัตอยากเด่นอยากดีอยากเด่นติดอยู่ในโลกกรรมแล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ป่วยคิดว่าเราไม่ตายมีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรมีหันสีไม่มีการเสียสละ รวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิดมันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพัดราแก่ของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดีจะน้อมจิตไปถึงคําสั่งสอนของอสงส์มเด็จปชินาสีในมหาสติปัฏฐานาสูตรเมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกเพียงสักว่าเห็นจิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้น ถามว่าเราเห็นอะไรล่ะเห็นร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่นเราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลกเป็นอันว่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกสัพมโลกเิ่งที่เราต้องการคือน,นิพพานหาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้วทรงอารมณ์จิตไว้ยอย่างนี้ไม่ชาดดวงจิตของท่านเกลียส่องใสเหมือนแก้วเวลาตายแล้วก็ไปนิพพานไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านอันหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไปเสมอแล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่เรื่องในการจิตจะดังอภิวรหาเบบการคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกคืะทำภาวนาความจริงเสียงทั้งหลายเหล่านี้แล้วต่อโู่จริงๆก็ไม่มีก็ไม่เห็นได้ของยาก ดูปฏิบทาของท่านผู้เฒ่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้งฟังแล้วฟังปฏิบัติตามท่านทําได้เราก็ทําได้ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้นี่มาฟังปฏิปัาของท่านต่อไปโดยย่อท่านกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้อาสุปสัญญาเห็นกระดูกลอยมาแล้วก็พิจารณา เห็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูกก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจชืถาจิตทรงฌานสี่เป็นนั้นว่าอสุภกรรมฐานนี่เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจรารณาจิตจะทรงย็นได้อย่างสูงแค่ปฐมฌานเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาด เราก็เอาปฐมชานมาทำฌานแบบส,สบายๆั้งฌานสี่ท่านบูเท้าท่านลอยฟังว่าท่านจับเอาก็สุขทั้งหมดเมืันได้อธิกังประตคพลังเจทีพลังแล้วท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบจับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนมันขึ้นแบบไหนมันฟองแบบไหน ท่านทาเป็นฌานสีได้หมดทุกข์ทุกขสุบสิบอย่างจิตใจทรงตัวเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมดเห็นวัาตูุท่าต่างๆมีสภาพเหมือนโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงด,ดงามแต่ถ้าว่าเวลานั้นเป็นเรื่องขขาสมถภาวนา แต่ความรู้สึกในระหว่างเทเพศมันก็ไม่มีเห็นคนคนเน่าเห็นสัตว์สัตว์เน่าเห็นคนเป็นกันดกเห็นสัตว์เป็นกันดกมีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไม่ได้มีปรัสนาอย่างสูงมัวเล่นแค่สมถภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นให้มันน่าเกลียดเห้มันโสโครกนี่เป็นสมถภาวนา ถ้าเป็นมิปสัสนาภาวน,นาต้องพิจารณาถึงความเสื่อมโทรมของร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปเที่ยน้อยแต่น้อยแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์วิปสัสนายานท่านมีนิดหน่อยเล่นเฉพาะสมถะภาวน,นาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิด ตามบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปัสสนาสีวิล,ลานั้นความจริงพระอาจารย์คือนอพ่อปายก็สอนบอกวิปัสสนาแต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียวถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆนถ้าไม่ได้ยอมตายซะดีกว่าขึ้นชื่อว่าคําว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสํามบัานท่านบันทึอกท่าออย่างนั้น รู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมากในสมัยที่กำลังเล่นนสุภกรรมฐานแล่นก็มีวิปาาัสนาญาณวิปัสนาญาณเจือปนนิดหน่อยการชการชานเสื่อมสิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิดนั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามสตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรีเขาจะเข้ามาบละบัลลมด้เิตุต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ในฉันถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วยดีไม่ดีก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวังไม่ก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคํำพ่อยอทั้งหลเรานั่นคําชักชวนความดีของเรามันจะด้วนชาญจะสลายตัวท่านตามบันทึกของท่านบุเา่าบอกว่มากันหลายแบบคนมากันหลายฐานะเรียกว่าทุกอย่างความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูง มากันทุกแบบท่านก็เฉยเจะมาอยังไงก็ช่างแต่มาโผล่หน้าเข้ามาทั้งเอาความพังคือว่าอ้ร่างกายเน่าเขามาตั้งไว้ไปเป็นสุปสัญญาจึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่าคนหน้าโง่อย่างนี้ไม่นะไม่เคยไม,ไ,มไม่เคยพบถ้าสตรีนางนั้นสมัยนั้นเธอยังมีอายุไ่เรียก,กับท่าน เป็นสาวเพราะท่านกํกลาลังเป็นหนุ่มถ้ามีเงินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบสิบ,สบ,สบล้านเอาท่างร่างกายเอาทัางทรัพย์สินท่านไหลเข้ามาลอ่อท่านก็นมาอยู่เอาหูเป็นนาตาไปไรเขาพูดทางนี้ทางไปทางโน้นเขาพูดทางโน,น้นก็ทําเป็นทางนี้ถ้าไม่รู้ไม่ชีเ้เสียเขาพูดมาน,น้อมมาเลยได,ได้ของความรัก,กระหว่างเพศทางแกลง้งทําเป็นไม่เข้าใจ แต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณหนึ่งปีเป็นอันว่าราชสีไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหนูหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าทำไมาอย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บในที่สุดเธอก็เบื่อน,นายถอยไปเองแต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทน ท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำการสุรปสัญญาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดท่านก็ชนะทัญญชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้นความสําคัญในความรักไม่มีทําให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอนาคาม,มีเป็นเรื่องของชาญโลกีเท่านั้น ทัานคุยฟังว่าเจ้าชันโลกีเนี่ยแม่มันต้องระวังมันจริงๆเผลอไม่ได้เผลอไม่อไรอารมณ์แวบเข้ามาทุกทีแต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มันเป็นนั้นว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้มาตูคขามผู้เป็นศัตรูก็บอาสุปกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเอง ในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อยนี้เสือปะจระเขอยู่ตลอดเวลาคนนี้หมดไปคนใหม่ผลขึ้นมาคนนั้นหมดไปคนนี้ผลขึ้นมามีลีลาด้วยแตการทั้งปวงท่ารมธรรมดาแล้วทนไม่ไหวแต่ท่าน็เลยมัดการมชานแน่สุภรมฐานหนักขึ้นยิ่งมีคนมากมาเท่าไหร่ เมื่อคนแยึ้นกุติจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่าาพิจารณาทราบภาพเขาสตรีเป็นซากศาพเน่าเละไปหมดเป็นอันว่าท่านชนะเมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มคือลงพ่ปานไม่เห็นหน้าท่านเขา้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลย ท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานมาชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริงการชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้นเรียกว่าเรากอดคอเสือไม่ให้เสือกัดระวงังกําลังชารทัพลาดเมื่อไรเสือเมื่อนั้นเสือกัดตายเมื่อนั้นแลวหลวงพ่อปานก็สั่งว่าจงอย่าประมาท กรรมฐา,านกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทํากรรมฐานกองอื่นต่อไปต้องใช้กรรมฐา,านกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวียก่อนจงอย่าทิ้งของเก่าอย่าอย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อนเมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแล้วจึงจับของใหม่ต่อไป แต่วท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้นี่พระอาจารย์ฉัน่นท่านดีท่านบอกอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่าอาจจะมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือก็ขอตอบคําเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบบอาจารย์ทำมาอย่างนั้นแต่มาไม่ขอวัดรอยท่านจะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้นจะไม่จี้จุดเฉพาะเว้นไว้แต่ว่าท่านใดถ้ามีความสามารถจะตัดสังโยช์ได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเปน็นนิมิตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จตุสงสวัสดิโสภคมาฟังปฏิบัติายของท่านพู้เท่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักรัดลัดจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อลวงพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้นว่ากรรมฐานเก่าจะเกิดท่านก็ระงับธรรมปรีติต้องระวังให้ดี คำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นมาเลยการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏื่นนั้นข้อนี้คำวันดาท่านพุบธบริษัททุกท่านตา้องระวังเมื่อนเมาำำเสการครูบาอาจารย์กลับมาที่ของตนอย่าลืมว่าท่านพูน้นี้ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลา อคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มีท่านพอใจเมื่อไรก็มาน,นั้นแหละท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งครืยอขัดสมาธิท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม้แ้านั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเปสมาธิจะดูอะไรสักอย่างในสมัยที่มีความ ข่ำชอในอสุภกรรมฐานท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภเช่นหมดอสุภะาพแล้วไม่สวยไม่งามมันมีความสปกปรก็นภาาพื้นแม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสปกปรกไอ้สีสันวัณณะทางหลายนี่มันมาจากความสปกปรกสิ่งที่เข้ามาแปดเพื่อนมันเป็นของสปกปรกเนื้อได้ที่เขานามามันก็เป็นเนื้อได้ที่มาจาก ถ้าเป็นเนื้อผ้าป้ายป้ายมันต้องมีพืชพันธุ์มาจากวัตถุท่ายคือปุ๋ยที่สกปรกท่านเห็นแบลสุขกรรมฐานไปหมดเป็นก็เชี่ยวสบายแต่อย่าลืมชานโลกีพังง่ายเมื่อระงักกำลังใจก็กลับมาที่นอนเล่นนอนเล่นแบบสบายสบายพอใจสบายก็จับเอาสระสัญญา คือจับอนาปาลุสติพอทรงตัวกอจับภาพก่กทรงตัวแล้วใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีจากนั้นอธิกังประตุุลังกันดกูก็ปรากฏท่านก็กําหนกดก,กันดูกว่าเป็นของไม่ดีมาตอนนี้ท่านบอกมีอารมณ์เคลิ้มนิดอารมณ์เคลิ้มไปนิดจิตลาดเจรกระดกเหลอมีสภาพมันหลับผู้ประจุดหนึ่ว นั่นเป็นอาการของกรรมฐา,านเดิมสลายตัวหายไปเพราะกรรมฐา,านของใหม่จะปรากฏเมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่งชั่วขณะประเดียวเดียวจิตก็สว่างโพลงขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึน้นในเบื้องหน้า คราวนี้ท่านไม่รอแล้วเราเป็นผู้ชํานาญในเป็นผู้ชนานาญในวิสุทธิมรรคความจริงลูศิษย์ของหลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจริงเอาจังเขามีความชํานาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมดพอดวงปปลายกดขึ้นท่านกน็จับเตโชกสินจับเตโชกสินยยพักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณสองโมงเศษ ตามเวลาที่ท่านเขียนไว้ท่านบอกเห็นแสงไฟแปรกฏก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินาะดูแสงไฟเพระจิตเป็นชาญนสี่อยู่แล้วเป็นของไม่อยากแสงไฟก็ปรากฏชัดมันก็ลุกท่วมมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีทกทเกือบจะเต็มท้องอากาศท่านก็ทราบว่านี่เป็นอุกหานนิมิตใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักเวลาผ่านไปประมาณสักสิบนาทีไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแก่แท้กับภาวนาจิตจ,จับภาพมันทรงตัวเสร็แล้วนี่เพราะสุปกรรมฐานเป็นชานสีอะไรไมันก็ไม่ยาก แสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กน้อยเป็นขาวจากขาวทั้งหมดเป็นประกายพลิกเป็นอัปนามสมาธิชั่วขนาดเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกระสินทรงฌานสีอันนี้เป็นของเก่าท่านบอกว่ากระสินเป็นฌานสีที่เขาเล่นกระสินเตโชกระสินอยู่อย่างนี้ ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่อาว่ากันเจ็ดวันให้มันช่ำใจนึกกมาเวลาไหนก็แม่แต่ขนาดเดินไปบินาบาตนึกถ้งภาพกระสินก็ปรากฏชัดเป็นเปลากายฟึกจ่มใสจะไปอับน้ำท่านน้ำท่านน้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกันเวลานั่งอยู่อย่างนั่งก็หลีกจากเพื่อนที่เขาคุยกันมหาห่างมานิดหนึ่ง ตาไม่หลับตาลืมใจจับาพระกสินภาพระสพกะสินก็ปรากฏชัดมีความช้ำบังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้เมื่อท่านเล่นกสินกกองเดิมจนชำนาญได้ถึงชาญนสี่ทรงได้ตามเวลาภายในเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไล่เบียกสินทั้งหมด กสินปฐวีกสินเตยเตโชกสินเป็นการทรงตัวแล้วนัแล้วก็ปฐวีกสินวายโยกสินอาโปกสินโลหิตกสินปิตกกสินนิรกสินโอทาตกสินอโลกสินอากายกสินเกสินทั้งหมดอีกเก้ากองเสร็จภายในหนึ่งเดือน เมื่อเสร็จภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ต้งคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัตทิ้งไว้ก่อนเรามาว่าสมาบัตแแบกกินก่อนดีกว่าจะได้เป็นทุน ถ้าเม่ออนแต่ก das ินเลสเป็นสมุทเทตบาหันเมื il, ва, so. nung, ่อไรเพราะอาศัยสมาบัตแปดเป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันตปฏิสัมมิทายานฉะนั้นท่านจึงจับกสิงกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวแล้วเพื่อกสิณนั้นและจับอาการสารัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ กินจ um. pues ัญญาญาณะพิจารณาในนว่าโลกทั framework. ้งหมดไม่มีอะไรเหลือในวสัญญาณาสัญญายตนะทว่าอีนี่ทํายากหน่อยสามอย่างนั่นกล้วยๆทั้งนั้นจับแผลเดียววันเดียวคําว่าวันนี้มันได้เต็มวันวันเดียวเดียวก็รมส่งตัวสำหรับวันเนวสัญญานาสัญญายตนะชักจะยุ่งยุ่งสักนิด พราะคำว่าเนสัญญานาสัญญาเจตนะมีสัญญาธรรมเป็นคนไม่มีสัญญาสัญญาแปลว่าความจําความจํามีอยู่ทำว่าเป็นคนไม่มีความจําใครเขาด่าเ็าแกล้งไม่รู้ทําใจเฉยเหมือนกับสังขารุปเกศายานใครเขาชมก็ไม่สนใจมันจะหนาวมากมีผ้าน,น้อยก็ปล่อยมัน หนาวแค่ไรก็ช่างมันทำให้คนไม่หนาวเอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลามันจะร้อนใจกเกินไปก็ใหม่สนใจอย่าจะร้อนก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลกร้อนเท่านี้ไม่สาคัญตายลงนรกร้อนกว่านี้ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศตัวตัวปตเป็นสตูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สําคัญ เป็นอันไม่เห็นหน้าคนก็ทักทายปราศัยกันตามโรติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจตามสมบายของเขาเราเท่านั้นเป็นผู้ทําจิตให้ดีแล้วมันก็หมดเรื่องท่านบอกว่าท่านปลุกปล้ำกันในวสัญญาณาสัญญาเจตนะจริงๆมาประมาณสิหวันถึงชนะแน่นอนสาม,มารถทรงกําลังจิตได้เป็นปกติคราวนี้ก็เล่นชาน จาก 1, าชานที่แปดที่เจ็ดที่หกที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งไล่ชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้เหมือนคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งโยนนอนโยเดินอยู่ไม่เลือกเวลาว่ามันยองคล่องอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือน ว่าหนึ่งเดือนนี่จะไม่เอาดีทางไหนย่าวดีในทานชาตานเล่นชานเข้าชานตามลาดับชานและเข้าชาตสลับชานคือเข้าชาตที่หนึ่งแล้วเข้าชานที่แปดออกชานที่แปดเข้าชานที่สองออกชานที่สองเข้าชานที่สี่ออกชานที่สี่เข้าชาตที่เจ็ดว่ากันสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่องเมื่อคล่องตัวดีแล้วมีอารมณ์ทรงตัว ก็เชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติแตเมื่อคล่องในสมาบัติแปกก็มีความอิ่มใจคิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ถ้าเราสามารถตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเปรบาหารเราก็จะเป็นพระอรหันตปริสัมมิทายานตามที่เราคิดไว้ในเบื้องตน้นสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังจะกายตามปกติตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืงก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอธัธยาศัยจงใช้กำลังใจอย่างท่านอเท่าพ้นที่เพึงปรารถนาจะสมหวังก็ท่านบริการท่องโปอสวัสดี